สวัสดีนะคะ เทเสียงก่อนนะ โอเค แชร์เรียบร้อย ข้างล่างสาวแท็กโทรมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เมนูที่จะแบ่งปันวันนี้ วันนี้ขอแบ่งปันฮอกไกโดให้ก่อนนะ ขอปิดชาไต้หวันก่อนชั่วคราวนะคะ ประมาณ สามสี่ วันนะ เพราะว่าสินค้าตอนนี้โรงงานกำลังผลิตให้เราอยู่นะคะ ทีนี้ระหว่างขั้นรายการระหว่างรอ จะบอกว่าอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้อีกหลายๆเมนูมาก และเมนูที่จะแบ่งปันให้วันนี้จะบอกว่าถ้ามีอยู่ติดร้านอะรับประกันได้ว่าคือขายได้และต้องขายออกทุกวันด้วยนะคะ ที่สำคัญคือผู้ขายหรือผู้ชงเนี่ยต้องชงและชิมเองก่อนนะ อันนี้บอกกล้าการันตีด้วย เพราะว่าคือน้องๆอ่ะน้องๆพนักงานอ่ะต้องการกินกันทุกวันนะคะ เรียกร้องกันทุกวัน แล้วบางทีอ่ะอย่างลูกชายอย่างเงี้ยเอาไปกินที่โรงเรียนด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยฮอกไกโดของเรา แล้วจะบอกว่านมฮอกไกโดของเราอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้แต่งปรุงแต่งอะค่ะ มันมันปรุงแต่งนั่นแหละ แต่ผลิตจากของแท้ค่ะ มันไม่ใช่ของสังเคราะห์อะมันจะมีอยู่สองแบบ ถ้าสังเคราะห์มันจะอาจจะแบบว่าไม่ได้หอมแบบนี้เนาะ อันนี้มันเหมือนอยากกินอะพอเราเปิดถุงสังเกตนะ ถ้าใครได้ถุงไปเนี่ย แค่เปิดแค่เปิดกลิ่นเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเราอยากกลืน เราอยากกินเรา
น้ำลายไหลอ่ะ
เออ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆด้วยตัวฮอกไกโดของเรามันเป็นกลิ่นแบบ คือหอมอะคือต้องลองเนาะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แล้วก็เมนูที่จะให้วันนี้จะเป็นฮอกไกโดบราวน์ชูการ์นะคะ ลงทุนน้อยด้วย ต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้วประมาณสิบบาท อันนี้รวมแก้วแล้ว รวมไข่มุกแล้ว รวมนมข้นแล้ว รวมหลอดแล้ว ถูกไหม เปาคิดแล้วแบบยังตกใจเลย อุ้ยทำไมอะทำไมแบบอร่อย อร่อยด้วย แล้วทำไมเราได้ต้นทุนที่แบบ ถูกด้วยอะไรเงี้ย แล้วทุกคนสามารถขายได้จนทำให้เรารู้สึก ว่าเราอยากขายให้กับน้องๆนักเรียนกินจังเลย อยากขายตามตลาดนัดจังเลยเนี่ย ผมก็ไปหาแก้วมาเนี่ย อันนี้จะเป็นไซส์สิบออนซ์ อันนี้จะเป็นไซส์เอ่อสิบสองออนซ์ ซึ่งบอกว่าสิบสองออนซ์อ่ะ แต่มันเป็นแก้วแข็งเลยนะคะ เป็นแก้วแบบแข็งจับแล้วแข็งเลยนะ แต่ถ้าตัวนี้มันก็จะนิ่มมือ อันนี้ก็คือแล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้า จะไปประยุกต์เอาอะแล้วแต่ว่าเราอยากขายแบบไหนถ้าเราเลือกบอกว่าจะเลือกแข็งแบบนี้หน่อยสามารถขายสิบห้าบาทยี่สิบบาทได้แต่ให้สวยๆเลยคือยี่สิบบาทนะคะถ้าใส่ไข่มุกด้วยนะคะมันก็จะแบบว่าน่าทานอะโอเคเนาะแล้วก็ วัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีแค่นมข้นกับนมฮอกไกโดตัวนี้นะคะห่อสีขาวนะบรรจุห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสมมติว่าซื้อสองถุงจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทลดให้สิบบาทนะคะอ่ะโอเคเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่มีแก้วแก้วชงแบบนี้แก้วตวงแบบนี้นะคะนมข้นที่จะใช้แค่สามช้อนชาเท่านั้นนะสามช้อนชาก็คือหอมหวานอร่อยแล้วนะคะสามช้อนชานะอ่ะตั้งแล้วเดี๋ยวจะตักให้ดู หนึ่ง สอง สามแค่นี้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวทำแก้วเล็กให้ก่อนนะแก้วสิบหกออนนะเดี๋ยวทำแก้วยี่สิบสองออนให้นะคะ นมข้นสามช้อนชาแค่นี้เลยนะ ชงง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยปริมาณน้ำนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหมายถึงว่าใส่ลงไปในนี้หลังจากที่ใส่ส่วนผสมแล้วนะรวมนมข้นแล้วนะ อ่ะ มีใครเห็นตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบไหมคะใส่จนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ย้ำว่าไม่ต้องไปปรุงอะไรแล้วทั้งนั้นห้ามใส่ นมสด ห้ามไปใส่แล้วนะคะไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะถ้าใส่จะไม่อร่อยนะบอกได้เลยว่าความเป็นฮอกไกโดของเราคือมันอร่อยแล้วแล้วใส่นมสองช้อนสีดำปาดเสมอแบบนี้ ปาดเสมอแบบนี้ช้อนที่หนึ่งค่ะ ช้อนที่สองค่ะ เนี่ยต้นทุนนมต่อช้อนประมาณสามบาท ก็หกบาท เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าต้นทุนถูกด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็คนค่ะเวลาใช้เครื่องคนก็กดลงไปต่ำๆแบบนี้นะ แต่เป๋าจะบอกว่าเครื่องคนอ่ะช่วยได้เยอะเลยนะคะมันทำให้รสชาตินมอ่ะละมุนขึ้นหอมขึ้น แล้วก็มันเป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แค่นี้เลย แค่นี้ก็จบแล้วสังเกตว่าเวลาเราคนอ่ะกลิ่นนมมันจะขึ้นมาเลยค่ะมันจะหอม หอมแบบอยากดื่มเนาะอ่ะขอแก้วสิบหกออนหนึ่งแก้วครับ โอเคแล้วก็ขอน้ำแข็งมาก็เหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นบราวน์ชูก้าของติ่งฟงขวดหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทไปหาซื้อแถวบ้านได้เลยนะคะ ไปซื้อแถวบ้านได้เลยนะคะใช้ยี่ห้อนี้ได้เลยแล้วต้นทุนเนี่ยขวดหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทก็ใช้ได้ค่อนข้างนานเนาะใช้ค่อนข้างนาน แล้วก็ใส่บราวน์ชูก้าเข้าไปนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หมุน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  ถ้าเราถ้าเราอ่ะคิดปริมาณจริงๆอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบมิลลิลิตร เนาะแต่แนะนำว่าเราไม่ต้องไปตวงหรอกค่ะมันยุ่งและอีกอย่างอ่ะมันเป็นการเพิ่มอะไรอ่ะเพิ่มอุปกรณ์ภายในร้านเราอ่ะเกะกะเปล่าๆค่ะ ดีไม่ดีทำแตกด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ดูวุ่นวายเพราะฉะนั้นทำอย่างเงี้ยค่ะได้เลยแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งให้มันเป็นลวดลายมันก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ นะคะ แค่นี้เลย
อย่าลืมทำเสร็จก็ใส่น้ำแข็งเลย
อย่าลืมว่าเวลาเรากิ้งเสร็จอะให้เราใส่น้ำแข็งเลยนะคะมันจะได้เป็นลายเลย
จะได้อยู่ตัว
เนี่ย นมสดฮอกไกโด อร่อยมากมากไม่ใช่อร่อยธรรมดาไม่เชื่อทำเลยใครที่มีวัตถุดิบในมือนะคะ ใครไม่มีก็สั่งนะคะตอนนี้ยังพอมีของนะคะ ก็มีแหละจะพยายามไม่ให้สต็อกขาดนะคะสำหรับนมเพราะว่าพอชาไต้หวันมันทำให้เราเจอประสบการณ์ที่ของขาดแล้วเนาะแล้วทีเนี้ยตัว เขาเรียกอะไรท็อปปิ้งเหรอแล้วแต่ว่าเราอยากใส่อะไรเนาะอันนี้เขาเรียกว่า อะไรแล้วนะ fruit salad อะบอกเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่รู้อะบอกจำชื่อไม่ได้แต่ถุงนึง
อ่ะใครรู้บอกที
ถุงหนึ่งสี่สิบห้าบาทอันเนี้ยถุงหนึ่งสี่สิบห้าบาทน่าจะกิโลนึงนะคะ
ไปขโมยเข้ามาไงก็เลยไม่รู้
แล้ว ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ยี่ห้อนี้อ่ะบอกซื้อมาสี่สิบห้าบาทเป็นมุกบุกอะค่ะหนึ่งกิโลเหมือนกัน ก็อร่อยนะคะก็อร่อยนะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็ติ่งฟงซื้อมาสามสิบห้าบาทแต่มันขนาดแค่หกร้อย หกร้อยมิลลิลิตร อ่ะเนี่ยก็เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ของติ่งฟงเดี๋ยวเปิดก่อน
ก็ ก็แนะนำนะว่าซื้อไอเนี้ยดูดูมันก่อนนะก่อนตัดสินใจซื้ออย่าให้คนขายผิดอย่างเดียวเพราะบางเจ้าเนี่ยน้ำเยอะ
อ๋อได้ยินพี่โรจน์เนาะก็คือเราไปเลือกอะเราเราเลือกก่อนถ้าอย่างแบบเนี่ยที่เอามาพี่บอกก็ว่าใช้ได้หมดนะก็ก็คือโอเคนะคะแล้วแต่ความชอบเนาะ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป ไข่มุก อันนี้คือยี่ห้อที่อยู่ในถุง ยี่ห้อที่อยู่ในถุงก็เนื้อเยอะอยู่ค่ะน้ำน้อย ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้กิโลหนึ่งสี่สิบห้าบาท แล้วเราขายอ่ะเราสามารถแบบเนี่ยเราก็ทำราคาได้เนาะ ถ้าเป็นแก้วนี้นะถ้าเป็นที่ร้านอยู่นะปกติเลยนะที่ตอนนี้คือหน้าร้านตัวเองยังไม่มีขายนะคะเพราะว่าของอ่ะไม่พออย่างที่บอกคือของส่งลูกค้ายังไม่พอเลยก็เลยไม่สามารถขายเองได้แก้วนี้ถ้าขายหน้าร้านอะแนะนำให้ขายอะสามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะสามสิบถึงสี่สิบบาทขายให้พอดีเลยก็คือสามสิบห้า สามสิบ สามสิบห้าประมาณเนี้ยขายได้สบายไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรู้สึกว่าแพงอ่ะเพราะว่าพอกินเข้าไปลูกค้าจะเป็นคนบอกเราเองว่าถูกหรือแพงถ้าของอร่อยของดีกินแล้วเขาได้ได้ซึ้งถึงแบบคุณภาพของสินค้าเขาจะเขาจะรับรู้ได้เลยว่าของอ่ะเราไม่ได้แพงเลยถูกด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อ่ะโอเคอันนี้แก้วสิบหกออนเนาะอ่ะแก้วยี่สิบสองออนต่อนะคะ ยี่สิบสองออนใช้นมข้นสี่ช้อน ขอใช้แก้วใบเดิมนะคะพี่โรดอยู่ตรงนั้นก็ได้จะได้ตักให้ดู ถ้าเป็นนมสดเราจะใช้แค่สี่ช้อนนะแก้วยี่สิบสองออนไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหวานไปเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่แค่นี้เลยนะคะสี่ช้อน น้ำร้อนเราใส่จนถึงสองร้อยมิลลิลิตรนะคะหลังจากที่ใส่นมแล้วนะ
รวมรวมกัน
รวมนมข้นแล้วนะคะแล้ววัตถุดิบเราใช้แค่สองอย่างเองนมข้นกับนมสดแค่นั้นย้ำว่าไม่ใช้นมสดกระป๋องใส่แล้วนะเราจะใช้นมฮอกไกโดอย่างเดียวนะคะกับนมข้นยี่ห้อที่เราใช้ชงเครื่องดื่มภายในร้านของเรานี่แหละ
บางคนก็กลัวไม่มันนะ
ไม่ต้องไปซื้ออะไร ไม่ต้องกลัวไม่มันนะอันนี้มันหวานมันอร่อยเข้มข้นมากๆแล้วนะคะ ลองชงก่อนลองชงลองชิมก่อนแล้วค่อยค่อยเติมหรือค่อยถามว่าจะมันเหรอคะพี่แป๋วท้าให้ลองเลยนะคะถ้าเป็นแก้วใหญ่ช้อนแรกอ่ะช้อนแรกให้เราตักเสมอก่อนนะคะตักเสมอก่อน ช้อนที่สองให้เราตักพูนแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าให้ดูข้างๆให้เราตักพูนแบบนี้ช้อนที่สอง
อีกหน่อยหนึ่งอืม
อ่าแค่นี้นะคะคือเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะไม่ไม่เพราะว่ามันแก้วใหญ่เนาะอ่ะโอเค แล้วก็คนเหมือนเดิมค่ะสังเกตว่านมเราอ่ะมันจะละลายง่ายมากเลยเนี่ยแบบตักไปเมื่อกี้แล้วมันก็จะละลายหมดแล้วนะคะเขาบอกว่าให้สังเกตฮอกไกโดแท้คือกลิ่นมันจะรู้สึกว่าเราอยากกินมีความเป็นเครื่องเทศนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ คือมันหอมอะหอมแบบเหมือนเราเหมือนเขาต้มนมอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันจะละมุนกลิ่นจะไม่เหมือนนมสดนะคะจะไม่เหมือนนมสดเป็นขวดที่เราซื้อนะจะคนละอย่างกันเลยนะคะ อันนี้มันจะ
ลอง
อ่ะแล้วเราก็คนอย่างนี้ แค่นี้ย้ำว่าไม่ใส่คาร์เนชั่นไม่ใส่น้ำตาลถ้าลูกค้าเพิ่มหวานก็แนะนำให้เพิ่มเป็นน้ำไข่มุกบุกนี่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำไข่มุกบุกก็เพิ่มนมข้นเข้าไปอีกหน่อยแต่มันอร่อยแล้วอะสูตรเนี้ยเลยไม่อยากให้ไปเติมอะไรแล้วนะคะ อ่ะเหมือนเดิมก็คือ ขอแก้วยี่สิบสองออนได้แล้วนะคะแล้วก็ใส่ตัว บราวน์ชูการ์นะคะติงฟงนะ บีบ โดยประมาณถ้าเป็นแก้วใหญ่ก็ประมาณ เอ่อ สิบห้า มิลลิลิตร แต่ย้ำว่าไม่ต้องไปตวงเนาะ ตอนแรกผมก็จะตวงให้ดูแหละ แต่กลัวทุกคนจำแล้วก็ไปซื้อหาซื้อแก้วกันอีก ไม่อยากให้เพิ่มต้นทุน ไม่อยากให้เพิ่มอุปกรณ์ เพราะเดี๋ยวจะเอา มันจะต้องล้างอีกอะค่ะ วุ่นวาย เพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็ทำได้แล้ว ง่ายๆ กิ้งไปกิ้งมา พี่โรจน์บอกว่าหัวบีบมันจะมีแบบสาม สามรูอะ
เดี๋ยววันหลังเอามาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะเอามาลองว่าบางทีมันอาจจะกิ้งง่ายกว่านี้เนาะ เนี่ย พอเรากิ้งได้แล้วอะค่ะ ก็ให้เราใส่น้ำแข็งเลย เพื่อให้มันเป็นลาย แต่มีลูกค้าหลายท่านเนาะที่ทำแล้วส่งรูปมาให้ดู มีแต่คนทำหน้าตาดีทั้งนั้นเลยอะ คือ คือแก้วนะ แก้วหน้าตาดีนะคะ เนี่ย ก็จะได้ลวดลายแบบนี้ ถ้าตรงนี้มันเป็นแก้วใสก็จะสวยๆขึ้นเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณมากครับ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นฮอกไกโดบราวน์ชูการ์นะคะ เดี๋ยวจะทยอยเริ่มทำป้ายต่อนะคะ อย่าเพิ่งทวงตอนนี้นะคะ ตอนนี้งานแน่นมากเลย แทบจะไม่ได้พักกันเลยนะคะ อ่า ส่วนอันนี้บอกขอใส่ฟรุตสลัดมั่งเนาะ ใส่แบบนี้บ้าง แล้วบอกว่าขายเด็กๆได้สบายๆ และอันนี้ต้นทุนถุงหนึ่งสี่สิบกว่าบาทอะแล้วเราตักได้ตั้งกี่ช้อน อันนี้บอกใส่ ครึ่งถุงไม่ไม่น่าจะถึงนะคะ เนี่ยมันก็ดูน่าทานแบบนี้เลยอะค่ะ แล้วหลอดที่เราจะใช้ก็เนี่ย ก็หลอดไข่มุกแบบนี้นะคะ เสียบลงไปเลย ประมาณนี้ ต้องชิมให้ดูไหม อยากเอาให้เด็กๆนะคะ พอนี้พี่เป๋าสองแก้วแล้ว ก็ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ อันนี้คือหลักฐานที่ตัวเองกินนะคะ คือกินทุกวันอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันชอบอะมันชอบก็กินทุกวัน อันนี้ของตัวเองที่กินไปแล้วคือชงแล้วชิม คือกินตลอด ข้างล่างนี้เด็กก็กินกันแล้วค่ะวันนี้สี่แก้ว แล้วก็ออเดอร์ต่อตอนเที่ยงก็มีออเดอร์อีก ตอนนี้พนักงานร้านดอกกาแฟก็จะกลมตามๆกันนะคะ สังเกตบอกก็จะบวมๆขึ้นนะคะ ช่วงนี้ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นแก้วเล็กแก้วใหญ่ ทีเนี้ยจะให้อีก จะให้อีกเทคนิคนึง ก็คือจะใช้สูตรเดียวกันแหละ แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราจะบรรจุขวดนะคะ ส่วนโกโก้เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำให้นะคะ วันนี้ขอเป็นฮอกไกโดอย่างเดียวก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะทำแบบใส่ขวดแบบนี้ให้ ซึ่งใช้สูตรง่ายมาก ขวดปริมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขวดนี้นะ อ่ะ โอเค อันนี้สองแก้ววางไว้ตรง
อืม
วาง
วางไว้ข้างล่างก็ได้ข้างล่าง
อยากให้ดูตลอดด้วยไง เอาวางข้างล่างเนาะ
อืม
อ่า โอเค ทีนี้จะชงแบบบรรจุขวดนะคะ แต่ว่าแบบเหยือกอะรอก่อนนะ อันนี้เผื่อใครอยากจะลองทำกินเล่นๆ หรือทำให้ลูกไปกินที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองได้ ใช้นมข้นสามช้อนชา สูตรเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเดี๋ยวมาดูว่าอะไรที่ไม่เหมือนกัน นมข้นสามช้อนชานะคะ ตามนี้นะ สิ่ง
นี้อันนี้จะมองไม่ค่อยชัดหน่อยมันมีฟอง
อ๋อ อันนี้มองไม่ค่อยชัดใช่ไหม
เปลี่ยนแก้วได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเอาชัดๆดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแก้วให้
ขอขอแก้วใหม่ อ่า
นมข้นสามช้อนชานะคะ หนึ่ง สอง สาม ปริมาณน้ำค่ะ เราจะใช้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หลังจากใส่ส่วนผสมแล้วนะคะ อันนี้ทำบรรจุขวดนะ แล้วก็นมผงค่ะ ฮอกไกโดของเรา สองช้อนค่ะ อันนี้บรรจุขวดนะ ห้ามเอาสูตรนี้ไปชงแล้วขายนะ ตัวนี้รสชาติมันจะเจือจางกว่า ตัวนี้คือพร้อมดื่มนะคะ อันนี้คือนมฮอกไกโดพร้อมดื่มนะคะ
เดี๋ยวก่อนเอามีขวดป่ะเอามาตั้งคู่กันหน่อยสิ
ไม่มีแล้วกินหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
โดนกินหมดแล้ว ทำไว้ก็โดนกินตลอด
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเขาสับสน
กลัวสับสนใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็คนค่ะ
กลัวเดี๋ยวเห็นรูปแล้วสับสน
ดูให้ครบนะ เดี๋ยวจะงง อันนี้นมข้นสามช้อนชา เอ่อ นมสดสองช้อนโต๊ะ น้ำสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้หนึ่งขวดพอดี ถ้าเราใส่ไข่มุกก็คือใส่ไปเลยนะคะ แต่ว่าให้ลดนมข้นลงนิดนึง ตักให้เบามือหน่อย เพราะว่าตัวน้ำเชื่อมจากบุกอะค่ะ มันจะมีความหวานอยู่แล้ว ถ้าเราอะ ไม่ลดอะมันจะหวานไป
อย่างนี้มันช้าขอขอสูตรอย่างเป็นลิตรได้ไหม
ได้ค่ะ แต่เนี่ยหมายถึงว่าทำให้ดู
อ่า
ทำให้ดูว่าโอเค อันเนี้ยถ้าเราอะอยากลองทำกินแช่ตู้เย็นให้ลูกไปโรงเรียนอะ
อืม
แค่นี้เลย แล้วอร่อยด้วย ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ อ่ะ วันนี้แบ่งปันแค่นี้ก่อนไหม แล้วก็เดี๋ยวโกโก้ค่อยค่อยแบ่งปันต่อเดี๋ยวก่อน
แล้วก็อย่าลืมคิดอานันบอกสูตรเรื่องอันนี้ด้วยนะเรื่องเรื่องหนึ่งลิตรอ่ะ
อ๋อ สูตรหนึ่งลิตรเดี๋ยวทำให้ เพราะจริงๆสูตรหนึ่งลิตรอยากแบ่งปันเยอะมากเลยเพราะว่ามันจะมีรสชาตินี้
อืม
รสชาติโกโก้
อืม
อันนี้คิดได้สองสูตรแล้วนะคะ จริงๆสูตรอื่นก็จะทยอยตามมา แล้วสูตรนี้เป็นสูตรฮอกไกโดเลย แล้วผมจะบอกว่าเมื่อก่อนคือแบบซื้อกินเนาะ ขวดหนึ่งประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาท เอาให้ลูกชายกิน ลูกชายบอกว่า เฮ้ยแม่ทำไมมันเหมือนกันเลย รสชาติเดียวกันเลย คืออยากให้ทุกคนลองอะ แล้วลองชิมดูแล้วจะว้าวเหมือนที่แบบว้าวแหละว่ามันเหมือนกันจริงๆ เราก็กลายเป็นว่าเราสามารถทำเองได้แล้วเนาะ <coughs> ขออนุญาตตอบคำถามก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทยอยแบ่งปันสูตร ฮอกไกโดโกโก้ให้นะคะเดี๋ยวทีละหลายสูตรแล้วจะจำกันไม่ได้
เดี๋ยวพี่แป๋วจะไปล่าตัดคอตามบริษัท
<laughs> เดี๋ยวของก่อนที่บริษัทนะคะ แล้วก็ไปหาบริษัทอื่นที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้เจอของที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ทุกคนอ่ะขายได้ขายดีวัตถุดิบถูกวัตถุดิบดีนะคะ
คุณภาพสม่ำเสมอ
คุณภาพจะต้องแบบว่าเสมอกันตลอดอะไรเงี้ย ไม่มีคำถามเลยเหรอวันนี้รอของอยู่ค่ะของจะมารีบทำเลยของอะรอนิดนึงนะคะเริ่มทยอยจัดส่งออกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะอย่าโกรธอย่างงอนอย่าว่ากันนะคะพยายามเร่งให้เต็มที่ตอนนี้หน้าร้านตัวเองไม่มีขายไม่สามารถขายได้เพราะของต้องส่งให้ลูกค้าหมดเลยนะต้องส่งให้ลูกค้าหมดเลยใจเย็นๆนิดนึงนะคะแต่รับประกันถ้าของถึงมือแล้วทุกคนชงอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนสูตรนี้แล้วขายได้แน่นอนแล้วแถมป้ายให้อยู่นะคะป้ายก็ยังไม่ได้กำหนดเวลาเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนได้ขายก่อนนะคะแต่ก็ไม่ได้นานมากนะเดี๋ยวรอของพร้อมส่งแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า หมดเขตเมื่อไหร่นะคะนมสดต้องลองสั่งค่ะชอบนมสดซื้อกินแพงมาก ถ้าใครชอบซื้อนมสดนะแล้วชอบซื้อแบบฮอกไกโดที่เป็นขวดเล็กๆหรือตามร้านที่เป็นขวดแก้วอะค่ะที่ขนาดประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ซีซีอะ แนะนำนะชงกินเองแล้วใส่ขวดแบบนี้เข้าตู้เย็นนะคะแล้วก็เนี่ยถ้าอยากอร่อยหน่อยใส่ผงโกโก้ไปหนึ่งช้อนชาอ่ะเนี่ยสูตรเนี้ยแล้วแช่เย็นไว้ รับประกันได้ว่าจะเว้าแน่นอนเพราะมันอร่อยมากนะคะ อ๋อเขาเรียกฟรุตสลัดถูกแล้วเมื่อกี้ที่เป๋าเรียกอ๋อเป๋ากลัวเรียกผิดเนาะ เอ่อบุกหนึ่งโลยี่ห้ออะไรครับไอเนี้ยสี่สิบห้าบาทยี่ห้อเนี้ย อ่ะให้ดูยี่ห้อ เป๋าซื้อมาสี่สิบห้าบาทลองไปหาซื้อกันดูนะถ้าเกิดร้านที่เราซื้อประจำไม่มีอะค่ะเป๋าแนะนำว่าถ่ายรูปไปเนี่ยแคปหน้าจอไปแล้วก็ไปบอกร้านเขาว่าตามหาให้หน่อย
อืม
เขาน่าจะหาให้เราได้ร้านขายอะค่ะ
แต่ แต่ก็อย่ายึดเป็นหลักอะไรก็ได้
ค่ะ จริงๆอะไรก็ได้เพราะว่าของเราอร่อยเพราะฉะนั้นใส่อะไรมันก็อร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆแล้วก็
ถูกอ่า วัตถุดิบของเรามันดีอยู่
เครื่องบดกาแฟสีดำกับสีน้ำตาลต่างกันยังไงคะเหมือนกันค่ะแต่ที่ร้านใช้สีดำอย่างเดียวเพราะเราปรับเปลี่ยนอะไรภายในหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้น มันก็จะปรับบดได้ละเอียดมากขึ้นแล้วก็การใช้งานก็จะ เสถียรมากขึ้นนะคะ ขอสูตรชากุหลาบหน่อยค่ะชากุหลาบสามารถใช้สูตรชาเย็นได้เลยค่ะใช้ผงชาเท่าชาเย็นเลยชาจะใช้ไม่เยอะนะคะแก้วเล็กนมข้นสี่ช้อนชาแก้วใหญ่ ห้าช้อนชานะคะอันนี้ชากุหลาบนะเดี๋ยวไว้จะแบ่งปันทยอยแบ่งปันให้เรื่อยๆนะคะ นมเนี่ยกิโลละสองร้อยเก้าสิบบาทถูกมากบอกบอกได้เลยว่านมถูกมาก ผมไปดูมาแล้วของแท้ตอนแรกที่เป๋าหาของคือเกรดเดียวกันแบบเนี้ยเป๋าเจอกิโลเป็นพันอะคือกว่าเป๋าจะเจอโรงงานนี้เกรดนี้คุณภาพที่เป๋าต้องการอะคือจริงๆราคาขายเขาสี่ร้อยกว่าบาทค่ะราคาขายอะคือเขาไม่ลดให้ลดสุดๆแล้วก็คือสามร้อยเท่าไหร่สักอย่างเป๋าจำไม่ได้คือเป๋าไม่ยอมไงเป๋าก็ต่อ คือต่อจนเขาเลิกคบกับหมดแล้วอะโดนเขาคอมเมนต์หมดแล้วค่ะ
เขาเขาโดนรูดอย่างก็ปลาไหลเลย
ใช่ เราก็แบบต่อรองแบบเราไปแล้วก็บอกว่าพี่ตอนแรกก็ต่อแบบกี่โลกี่โลจนแบบเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มจนเขาบอกโอเคตกลงจนทุกคนอะได้ราคาเนี้ยคือราคาหลักตันนะคะกิโลละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ผมมาทำราคาให้กับทุกคนว่าอยากให้ทุกคนได้ขายอะเพราะว่ามัน
จน
มันหอมอร่อยจริงๆแล้วของพรีเมียมอะของเกรดดีเลยนะคะ
พูดจนเขางงอะ
เขาคิดว่าเราโม้ว่าเราขายดีเราบอกเราไม่ได้ขายดีหรอกแต่เราอ่ะมีลูกค้าดอกกาแฟที่เขาเก่งและขายดีมันเลยทำให้เราอ่ะได้ออเดอร์มากำไรแบบไม่ได้ต้องการเยอะแต่ขายเยอะดีกว่าแล้วมีลูกค้าได้ขายอ่ะแค่นี้ก็สบายแล้วค่ะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ โอเคไม่มีคำถามเนาะ สูตรชากุหลาบบ้างค่ะโอเคนะชากุหลาบคือนมข้นสี่ช้อนนะแก้วเล็กแล้วก็สูตรเดียวกันกับชาแดงได้เลยชาแดงสูตรนั้นได้เลยนะคะใช้ได้เลย ป้ายป้ายหมายถึงว่าป้ายไฟใช่ไหมคะป้ายมาแล้วนะแล้วก็
ป้าย ป้ายนี้ป่ะโกโก้เนี่ยใช่ไหม
ไม่รู้ป้ายอะไรเนี่ยถ้าป้ายแบบนี้คือมาครบหมดแล้วนะคะป้ายไฟจะบอกว่าของจริงอ่ะสวยมากนะในกล้องอ่ะไม่ชัดนะแต่ของจริงถ้าใครได้ไปแล้วติดไฟอ่ะขอบอกว่าสวยมากส่วนป้ายที่เป็น เอ สี่ ก็มาครบหมดแล้วนะคะแบบเป็นชุดอ่ะ แจะถามกับน้องแอดมินนะคะเขาจะขายเป็นชุดแนะนำให้ซื้อเป็นชุดค่ะเพื่อง่ายเพื่อง่ายต่อการจัดส่งเพื่อง่ายต่อการจัดแพ็คแล้วก็ที่สำคัญลูกค้าคุ้มเพราะว่าได้ไปห้าแผ่นห้าแผ่นคิดแค่สองร้อยบาทนะคะ ป้ายธงญี่ปุ่นฮอกไกโดบาวชูก้ามีไหมคะกำลังจะทำ ใจเย็นๆคุณดารุณีนี่ก็ขายดีมากเลยกำลังจะทำให้ค่ะธงญี่ปุ่นแต่แต่ก่อนจะถึงขั้นธงญี่ปุ่นเดี๋ยวขอทำ เอ สี่ ก่อนนะคะเพราะว่าผลิตง่ายกว่าส่วนธงญี่ปุ่นตอนนี้กำลังทยอยมาแต่ว่าจะเป็นพวกชาเย็นชาเขียวกาแฟสดก่อนนะคะเอาให้ดูก่อนก็ได้แต่อย่าเพิ่งสั่งนะ จะสั่งกันก่อนอีกไหมอะ ที่จะมาคือห้าแบบแบบนี้พอดีมันเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วทุกคนอยากได้ก็เลยเอามาให้ อ่ะต้องมา จับไปก่อน จะเป็นแบบนี้
เอาเสียบเสียบไม้อะไรก็ได้เสียบอะไรท่อ
ไม่เป็นไร เอาให้ดูเฉย เนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้ แต่ยังไม่มีขายนะอ่ะสลับ สลับไปตรงนี้ก็ได้ อาจจะมีแบบนี้ แต่อย่าเพิ่งสั่งนะคะ ขอรอของประมาณ อาทิตย์หนึ่งนิดๆ ตอนเพราะตอนนี้สั่งไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็มีแบบนี้ อย่าเพิ่งสั่งนะคะ อย่าเพิ่งสั่งนะคะ ย้ำนะ เดี๋ยวทุกคนสั่งอีก อ่า แล้วก็แบบนี้ เมื่อก่อนอ่ะ ก็ได้ต้นทุนแพงก็ขายหกร้อย แต่ตอนนี้ได้ต้นทุนถูกก็ขายแค่ห้าร้อย อะไรที่เราได้ถูกลงอ่ะ เราก็จะปรับราคาลงค่ะ ส่วนอันไหนที่เขาปรับราคาขึ้น ถ้าปรับไม่สูงจนเกินไป เราก็คงที่ราคาเดิมนะคะ เราก็พยายามขายที่ราคาเดิม เนี่ยก็จะมีห้าแบบแบบนี้นะคะ ที่จะออกมาประมาณ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอาจจะไปปลายสัปดาห์เลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งสั่ง เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะแจ้งหน้าไลฟ์เนาะ หน้าเพจ แล้วก็ส่วนป้ายที่อยู่หน้าร้าน ห้าหก ชิ้นน่ะ เดี๋ยวก็จะ แจกให้หมดอ่ะ มีอยู่ประมาณ ห้าหก แผ่นเนาะ เพราะว่าของเราอ่ะใช้เป็นปีแล้วนะ แต่สีมันก็ยังไม่ซีดไม่อะไรเนาะ ก็สามารถใช้งานได้ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลย ยี่สิบสอง ออนขายราคากี่บาทยี่สิบสอง ออนขาย สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทได้เลยนะคะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ขายได้เลยนะ ไม่แพงนะคะ เก็บ ในตู้เย็นได้นานไหมคะ ล่าสุดเป๋าไม่เคยเก็บเกินสามวันเลยอะเพราะมันหมด
หมดก่อน
จริงๆมันหมดตั้งแต่วันเดียวเลย เพราะว่า มีคนเอาไปกินหมดเลย เพราะว่ามันอร่อยไง พอเขาเอาไปปุ๊บ ก็คือกิน แล้วทีเนี้ยลูกชายบอกว่าเขาเอาไปโรงเรียน เอาไปให้เพื่อนอ่ะชิมนิดนึง สรุปเพื่อนยกดื่มหมดเลยค่ะ เอาไป
ไปอวด
<laughs> เขาเอาไปอวดเพื่อน ประมาณว่า เออ เอาไปแบบ เนี่ย ฉันมีฮอกไกโดกินนะอ่ะให้ชิม
ฉันชงเอง
ฉันชงเอง แล้วก็ให้ชิม คือใครก็ชงได้นะ แล้วเพื่อนเขาก็ชิม ให้เพื่อนเขาชิมนิดนึง สรุปเพื่อนยกหมดเลยค่ะ ตัวเองก็อด ก็ ก็ด้วยความอร่อยอ่ะ อันเนี้ยรับประกันได้ ลูกๆหลานๆ เด็กๆชอบมากนะคะ
เน้นความสะอาดด้วย
แล้วก็เน้นความสะอาดด้วยนะคะ คนสั่งนมสดปั่นแล้วสามารถเอาฮอกไกโดมาปั่นขายได้ไหมคะ ได้และอร่อยด้วย เดี๋ยวเปาคิดสูตรให้รอแป๊บคุณสุภาวดี เดี๋ยววันหลังเปาคิดสูตรให้นะคะ ตอนนี้พูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ลอง พอยังไม่ลองปุ๊บอะ ก็เลยเดี๋ยวสูตรไม่เป๊ะ เดี๋ยวคิดให้ค่ะ แต่รับประกันว่าสูตรปั่นก็อร่อย อร่อยมากด้วย เสียงเบาเหรอคะ อุตส่าห์ใช้ไมค์สองตัวแล้วนะ นมข้นสี่ช้อนประมาณกี่ มล คะ ประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ โดยประมาณ แต่ไม่ต้องถึง สี่สิบ มิลลิลิตร สักเท่าไหร่นะคะ เวลาชงใส่ใส่นมจืดไหม ห้ามใส่แล้วนะคะ สูตรฮอกไกโดห้ามใส่ส่วนผสมอย่างอื่นใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น แค่นมข้นกับฮอกไกโดของเราเท่านั้น เท่านี้คืออร่อยแล้ว ไม่ต้องเพิ่มต้นทุน อย่าใส่ตัวอื่นเข้าไปนะ ถ้าใส่มันจะทำให้ความอร่อยของเราลดลงนะ ห้ามนะคะ อันนี้ห้ามนะ ให้ใส่แค่นี้พอนะ จบที่สองตัวนี้นะคะ รอป้ายธงญี่ปุ่นโอเคค่ะ เห็นก็อยากได้สิคะสวย <laughs> ก็นั่นนะสิ จริงๆคือคือก็ป้ายธงญี่ปุ่นขายเหมือนเดิมค่ะห้าร้อยสูตรนี้ใช้ขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรได้ไหมได้ค่ะ แต่เดี๋ยวสูตรขวดเนี่ยจะทำเป็นเหยือกให้ เพื่อที่จะลดต้นทุน ถ้าเราทำเป็นขวดแบบนี้แนะนำให้ขายอ่ะยี่สิบห้าบาทนะคะ หรือถ้าบางท่านแบบว่าชอบแบบใส่ไข่มุกไปด้วยอะไรเงี้ย ก็คือใส่ใส่ไข่มุกไปด้วยแล้วก็เทเทลงไปในนี้ แต่ไข่มุกที่ใช้จะต้องใช้แบบบุกหรือฟรุตสลัด ส่วนไข่มุกที่เราต้มเองอ่ะ พอข้ามคืนอ่ะ มันจะเป็นไตไม่อร่อย คือใส่ไม่ได้นะคะ แบบนั้นก็คือเราจะไม่ใส่นะ เราต้องใช้ เราต้องใช้แบบนี้ หรือไม่ก็ใช้ใช้มุกบุกที่แบบเนี่ยเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวจะทยอยให้สูตรเรื่อยๆ อ่ะวันนี้สูตรประมาณนี้ก่อนเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ขออนุญาตลานะคะ สวัสดีค่ะ